สวัสดีจ้า ช่องแม่เพรียว ชาแนลค่ะ วันนี้หันแม่เพียวสิมา ชมทำกับข้าวอาหารเช้าให้ผู้เฒ่าจ้า เมนูเด็ดวันนี้คือ ปิ้งปลาขาวค่ะ ปลาขาวนะคะนี่ ซื้อกับป้าอุ้ยค่ะ ซื้อได้สองมื้อแล้วอัดฟรีซไว้ แล้วก็ ต้มปลาค่ะ ต้มปลาเสื่อมคือเก่า ปลาเสื่อมก็ซื้อกับป้าอุ้ย อัดฟรีซไว้คือกัน อาหารเมนูพิเศษของผู้เฒ่าค่ะ ผู้เฒ่าบ้านนี้หันมากินปลาค่ะ นะคะ เครื่องปรุงต้มปลาเสื่อม มีใบมะขามอ่อน มีข่า มีพริก พริกไข่ต่อค่ะ พริกเผ็ด บีเจเรนฮอง แล้วก็ข่า มะกรูดค่ะ มาติดตามกันเลยค่ะ นี่นะคะ ตั้งหม้อเรียบร้อยแล้วค่ะ หม้อ น้ำเดือดเดือด ใส่ เอาทั้งหมดนะเทไปเลยนะคะ ใบมะขามอ่อน ตะไคร้ มะกรูด ข่า พริก เทไปเลยค่ะ เทใส่หม้อเดือดๆ เลยค่ะ วิธีทำแจ่วปลาเสื่อมนะคะ ต้มปลาเสื่อมค่ะ ใส่เกลือนิดนึงนะคะ ให้มันเดือดสักพักแล้วค่อยใส่ปลาค่ะ เรามาปิ้งปลาขาวกันนะคะ ปลาขาวก็เสียบไม้ลูกชิ้นจ้า มันจะพลิกง่าย ไม่งั้นมันสิเปื่อย เพราะว่าตกเลย เพิ่นบ่สด เพิ่นหลายมื้อแล้วจ้ะ ปิ้งผู้เฒ่า ผู้เฒ่าเพิ่นมักจ้า นี่นะคะ ปิ้งปลาขาว นี่ค่ะ อาหารเมนูพิเศษแซ่บๆ ค่ะ มื้อนี้ถูกใจผู้เฒ่า ต้มปลาเสื่อมค่ะ กำลังเดือดๆ เลย นี่ปลาเสื่อมนะคะ ภาษาโซ่เสียปลาเชื่อมปลาเสื่อมนะคะนี่ หม้อเดือดแล้วใส่ปลาเสื่อมค่ะ เทไปเลยนะคะ ปลากำลังจะสุกค่ะ เมนูแสนพิเศษของผู้เฒ่าค่ะ ผู้เฒ่ามาก นี่นะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พริกเขาก็ใส่ไปเลย เพราะว่า ไม่ต้องไปจี้ ต้มแล้วคือตักตำแล้วก็ถ้ามันบ่เผ็ดก็ ใส่พริกขั่วไปอีกแต่นี่น่าจะเผ็ดเพราะว่าพริกไข่ต่อ 3-4 เม็ด บ้านนี้ไม่ค่อยกินเผ็ดค่ะ นะคะ น้ำปลาร้าค่ะ ใช้น้ำปลาร้าขวดค่ะ ใส่ไม่เยอะนะคะ ใส่นิดนึง เพราะเราใส่เกลือไปแล้ว เดี๋ยวมันจะเค็ม เดี๋ยวมันจะเค็ม หน้าตาก็จะออกมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ หอมตุ้ยๆเลยค่ะ หอมอีตะไคร้ หอมอีมะกรูด หอมข่า นี่นะคะ หน้าตาอย่างนี้นะคะ ค่ะ ปลาก็หน้าตาแบบนี้นะคะ ปลาก็หอมแล้วค่ะ เพราะว่าอีจวนสิสุกแล้ว กินแบบบ้านๆค่ะ ไม่มีอะไรมากมาย บ้านๆชนบทเรา กินแบบอีโซโซ่เฮา แบบง่ายๆ ไม่ต้องอีมีพิธีรีตอง อะไรมากมาย จวนจะสุกแล้วนะคะ หอมชุยๆเลยค่ะ แอมเด้อผู้ชมเด้อแอมเด้ออ่างเสียมปลางเด้อ จะไหนเด้อโจะผักกระเตากระเตาเด้อ โจะข้าวเหนียวกระเตากระเตา แอมขนาดเจริญอาหารเด้อเสมอไหนเด้อท่านผู้ชม ไปมาส่งมาห้างนังฮิฮะ นี่นะคะ นะคะ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ หอมเครื่องเคียงค่ะหอมมะกรูดหอมมันนั่น ได้ยินกลิ่นเลยหิวเข่าเลย ปุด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 เลย ต้มนานก็ไม่ได้นะคะมันเป็น ปลาเสื่อมมันเป็นผ้าอย่างปลาเนื้ออ่อน ต้มโดนหลายคนกับเปื่อยพุ มันแตกเลยค่ะ ปิ้งกับปิ้งไฟอ่อนๆนะคะไปไฟแห้งๆปิ้งไม่ได้ค่ะมันสิไหม้ ไฟอ่อนๆพอดีปิ้ง หอมๆเหลืองๆ เมนูแสนอร่อยเช้านี้ของช่องแม่เพรียว ชาแนล เมนูปิ้งปลาขาว เมนูแจ่วปลาเสื่อม เมนูแสนอร่อย ขอจบคลิปสั้นๆแค่นี้นะคะฝากกดติดตามช่องแม่เพรียว ชาแนลด้วยค่ะผิดถูกยังไงอย่าว่ากันนะคะช่องใหม่หัดทำค่ะขอบคุณค่ะ